สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ เมื่อนี้ส พาโชคกลับมาที่บ้านหนองบัวบานครับมาบ้านพ่อจ่ำครับ กลับมาก็เห็นพี่น้องบ้านทั้งหน้าอ่องหน้าสีนวลผลละครับมาจากอำเภอเพ็ญมีแต่ผู้โชคดีครับเพิ่นมา ขาประจำครับเพิ่นเห็นเลขอยู่ไสแม่นี่ ผู้ใดเป็นผู้เห็นเนาะบาดนี้ ให้แม่แปลงพี่เด้อมาสิให้เบิ่งจังสิฮู้ว่าเลขตัวใดเนาะ
มันเห็นน้ำกันเบิดตลาดนี่เห็นเบิดทุกคนนั่นน่ะแม่นี่น่ะบอกแม่นี่เราเดี๋ยวแม่นี่สิไปบอกให้
ว่า บ่ บ่
ใส่แม่นี่
ดอกกันน่ะ
โอ้
น่ะ
นั่นน่ะ
แม่นี่ไปอันผู้ใดอยู่อัน
อันนี้แม่แปลงเด้อครับนี่ครับ
บอกแม่นี่แล้ว
แม่แปลงนี่ก็เป็นผู้หนึ่งที่โชคดีครับ
ผุ่นย่างอยู่ผุ่น
นี่ก็ผู้โชคดีครับ
ขณะนี้แม่นเบิด
คณะนี้แม่นเมิดครับผู้โชคมันก็มูอยู่พุ่นว่าสั่น
เดี๋ยวไปเห็นแวบ
พี่ใหญ่มูสั่น
ผู้นั้นโซ่ก็ม่วน
ใส่ก็เบื้องหน้าแล้วเนี่ยโอ้ยเราหมันก็มูสั่นเราไปใส่ละ
เจ้าจำได้บ่ที่ว่าไปเอาคลิปอันคลิปอันพูดจำได้บ่ที่ว่าคลิป
เอาหวัดดีครับหวัดดีครับนี่แหละผู้หมานก็มูครับผู้นี่หมานก็มูสั่นเพิ่นว่า แม่นี่หมานก็มูสั่นได้ละ
ว่าดาละสิมัน
ได้หลายเพิ่นได้ก่อเจ้าแม่
ได้100,000
โอ้ได้100,000ได้10ใหญ่ครับได้10ใหญ่ ได้สู้คนครับ เทียมนี่งวดใดบ่ถือเลขถือว่า บ่แม่นทีมนี่แหละครับถูกทุกงวดครับพี่น้องครับเท่าที่หูจักเพิ่นมาเท่าที่เห็นมานี่ มายามใดถามมาได้บ่ว่าซั่นบ่ได้หลายซั่นแสน2 แสนเหมือนว่าโอ้ ส พาโชคปวดหัวตึบๆเลยครับเพราะว่า
บ่ได้ลอตเตอรี่
<laughs> บ่ ก็อยากได้น้ำเพิ่นนะครับแต่ว่าก็ดีใจแล้วครับเห็นพี่น้องเฮาได้เนาะครับเนาะ
ตีใส่ลอตเตอรี่อยู่เราก็เป็นบาปบ่ลืมเพิ่นดอกพ่อยังติคันบ่ได้เลขคันบ่ได้เลขบุญก็ได้เลขล่างคันบ่ได้เพิ่นก็ตีใส่ลอตเตอรี่อยู่จังซี่นะ
อืม อืม
บ่ได้บนบอกล่างนึงนี่เก่งกว่าเลข
สิไปไสบัดนี้พี่น้อง
ก็สิไปของเก่าก็สิลงไปหาบ่อน้ำแล้วก็สิ
ของเก่าหม่องไหนของเก่า
ไปสายเก่าได้ซุนี่
อ๋อ
เดินสายเก้าเนาะค่ะ
ที่แรกนี่มาบ่อนบ้านผู้ตาก่อนบ่อนที่แล้วก็สิลงไปบ่อนบ่อน้ำบ่อนบ่อน้ำก็สิไปบ่อนมองเงิน
อืม อันนี้ อ๋อ
ปูท้องมาแล้วก็สิไปบ่อน
บุรพาราม
แมน
ครับ โอ้ครับ
ค่ะเพิ่นก็ไปสายเดิมสายเก้าเพิ่นล่ะ
ครับครับครับเอา
สายเดิมสายเก่า
พี่น้อง เพิ่นก็มานสุงวดละโลด
อ่านว่าในสามแม่แปลงงวดนี้ เลขในใจตัวใดครับ
อุ้ยมันบ่อันมือแปดคำมูตุข่อยบ่ได้มา
ว้าว
แปดคำข่อยบ่ได้มาคือข่อยตื่นเบิดเลยค่ะแปดคำบ่ได้มามันบ่เห็นเลขดอกบ่ได้นั่นดอกคันคือมางวดก่อนมันข่อยมาแปดคำมันข่อยยังมาเห็นสามหาอยู่น้ำสางอยู่เด้
โอ้ตี โอ้
งวดก่อนนะ วันนี้ไปอยู่วัดจุมศรีมื้อนั้น
วันเห็นสามหาคือไปถึกสี่หา
ข่อยบ่ได้ถือ45เด้45ข่อยก็บ่ถือบัดนี้ข่อยอยู่วัดจุมศรีน่ะข่อยว่า7227 กับ 919แม่นบ่
โอ้แม่นแม่นได้ยินเจ้าเว้าอยู่ครับ
ข่อยมากแม่นบ่บัดนี้7227ข่อยไปตีลงล่างเบิดข่อยบ่ได้บุญเด้
โอ้ที่
บัดนี้ข่อยไปถือลอตเตอรี่ 11ใบ้เลขหน้า
โอ ไปถือ
ถือจักใบก่อนค่ะ
เลขหน้า
11ใบ
11ใบแล้วถือเลขหน้า11ใบ
620 10ใบแล้วก็193ใบหนึ่ง
โอ้
เพิ่นไปเตะใส่ตัวนั้น
คนสีแห้ง
ก็สิว่า คันข่อยว่าอยู่คันบ่ได้เลขบนก็เลขล่างคันบ่เลขบนบ่บนก็ล่างบ่บนก็ล่างคันบ่บนก็ล่างก็สิแม่นลอตเตอรี่
อืม
เพิ่นเตะใส่จังซั่น
โอ้ก็ถือว่า
แต่ว่าหมู่ตุข่อยมาแล้วนี่ล่ะคณะเก่านี่ล่ะ4-5คนนี่ล่ะ
ครับครับ
จ้าจ้าแม่นอยู่เห็นตลอด
หมู่ตุข่อยมาน่ะ
ครับครับนี่แหละครับเห็นกันตลอดครับ
เมื่อใดสิมาอีกค่ะบัดนี้
โอ้คือสิบ่ได้มาดอกคันแม่นมาก็สิพุ่นละเลขออก
<laughs> เด็กออกรวยแล้วรวยแล้วมาใหม่
เพราะว่ามื้อนี้มันมื้อมันศีล15ค่ำกันมามื้อสุดท้ายดองสิแม่
จ้า
ครับครับ
คันแม่นมาหาหน้าก็คือสิแม่น15ค่ำเลขออกหมู่ตุข่อยก็สิได้มา
อืมครับครับครับ
อันบางหมู่ข่อยมาบาง8ค่ำบางนึงเนี่ยก็อาจจะนั่นอยู่พุ่นน่ะพอเราเขียนไว้แล้วเราสิให้น่ะ
เอา <laughs> เออ
แล้วเขียนรอแล้ว
เราเขียนรอแล้ว
อืม
เราให้แล้ว
มื้อนี้เราเขียนให้ไปละมื้อนี้
เขียนให้แล้วอยู่น้ำเล่าหั่นล่ะ
บ่ เอาใส่กระเป๋าเราตัวเดียวนะใส่เราเขียนตัวใดคือบ่มาโชว์ให้เบิ่งแน่เด่น
เอาใส่แล้วอยู่น้ำเล่าหั่นล่ะมุตุข่อยถ่ายใส่โทรศัพท์เบิดทุกคนพุ่นน่ะไปเอาน้อยพ่อพุ่นน่ะ
โอ้ติ โอ้ติโอ้หมูเจ้ามาก่อนเราได้ก่อนเนาะ
โอ้ธรรมดาล่ะเนาะ
อืม อืม
เอาเราไปเอาน้ำเหล้าพุ่นน่ะ
เออมาโดน
อันนี้ถือเบิดละนี่อันนี้ถือ20,000 30,000บุญถือเบิดละ
ครับ
โอ้ยดีใจน้ำเด้อพี่น้อง
อันนี้ถึก อันนี้ปีกย่อยครับอันนี้ปีกย่อย20,000 30,000นี่น้ำจิ้มครับ
มาน้ำกันจังซี่
ขันมาทางพี่นี่
มุตุข่อยเพิ่นเจ้าก็สิเห็นแม่นบ่มุตุข่อยก็ไปน้ำกัน4-5คนนี่
อันนี้มีแต่หลักแสนครับซุ่มในหลักแสนมาสั่นซุ่มแม่แปงกับแม่
เออข้ามนั่นล่ะ เออ แม่น
พี่สาวเล่า
ท่านกาแฟเบิดก็บอกได้เด้อค่ะเด้อ
ครับ
เอานี่เด้ผู้สิไปเอากาแฟเนี่ย
เอาจะเอามาให้
โชคดีสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อโชคดีครับโชคดี
เมื่อกันนะพอนะ
มันได้มาก
ครับมัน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 
เดินซ้ายมันตัวนี้
เก้าล่ะแม่น
อืม
นี่ไปตลอด
อย่าลืมเบิ่งส พาโชคให้น้ำแหน่หลายเมื่อบ้านก็ได้
เบิ่งอยู่
อืม
โอ้คนเดียวมาสั่นเขาว่า
<laughs>
ก็เดียวแล้วสั่นเขาว่า
เออ
นั่นอยู่ในพรเด้
ครับ
7557น่ะถามแม่นี่น่ะ
นั่น 7557เดี๋ยวต้องให้แม่นี่แม่นี่ก็เห็นคือกันว่าสั่น
จ้าจ้า
ครับครับเอาตามส พาโชคมาครับแม่นี่เราสิชี้ให้เบิ่งยังบ่ได้ถามว่าเราได้เลขเล่าไปครับ
ค่ะแม่นี่สิ
พ่อจำจุดมาเศร้านี่เด้อ
สี่ให้เบิ่ง
เนี่ย นี่พ่อจำจุดมาเศร้านี่
โอ้จุดมือเศร้านี่
อ๋อพ่อจำจุดมื้อเช้านี่เนาะค่ะ
บ่ค่อยชั่วโมงดอก
อ๋อ193เอ้า เลขตัวนี้คือคุณ <laughs> มาแต่ใสตี มาแต่น้ำปู เลขปูคือเก่า
193เด้อพี่น้องอันนี้พอจำแล้วจุดเมื่อเช้านี่ครับจุดขอครับพี่น้องทางหน้าสีนวลทางหน้าอ่องเพิ่นมา พอจำกับมากราบข้าละวะปูญาก็ได้จุดธูปครับก็ได้ตัวนี้แหละครับ193ครับพี่น้องครับเอาไปวิเคราะห์เด้อครับเลขตัวนี้ก็งามครับ อาจจะมีที่มาที่ไปคือกันนะครับ เอา เบิ่งเอาไว้พี่น้องครับ อันนี้สิพาไปหาแม่นี่ บ่ฮู้ว่าแม่นี่เราได้เลขตัวเดียวเราหรือยังตอนนี้ก็ได้
เลขธูปพ่อจำ
นี่เด้อเลข
จุด
อยู่มือปูเห็นบ่
เมื่อกี้เนาะค่ะได้ 193เด้อค่ะพี่น้อง
เลขอยู่มือปูตีแม่นี่
เอาไปหาแม่นี่ว่าแม่นี่สิมีแนวทางอหย่างมาฝากเนาะค่ะ
โอ้โทษโทษโทษเด้อครับ
เห็นบ่เลขอยู่มือปู
ฮะ ออกอีกแล้ว
เลขอยู่มือปูตีแม่นี่ซี่ให้เบิ่งนะครับ โอ้อยู่ช่วงนั้น
อยู่องค์มือปู
โอ้ย
อยู่นี่ก็ใช่ไหม
โอ้
นั่นแหละโอ้
เอาเบิ้งบัดนี้ซอยเบิ้งซอยกันพี่น้อง
เป็นเลข 7บ่แม่นี่
เลข7
โอ้7 7กับ5
แม่น75
7กับ5อีดีนี่
7กับ5 เด้อค่ะ
ออก
FC เด้อ 7 กับ
โอ้เจ้าที่เจ้าทางคนว่าออกว่าซั่น
เดี๋ยว มือก็เป็นห้านี่ก็เจ็ดอันนี้ก็ห้านี่ก็ห้านี่ก็ห้าโอ้นี่เจ็ดนี่ก็ห้าคือกัน
โอ้75เนาะค่ะมีที่มา
เอาอันเขาขาวอันนี้อันหาตัวหนึ่ง แต่ว่าอยู่อุ้งมือนี่ก็เป็น7กับ5อยู่แล้วล่ะ
ที่ฟังงานหนึ่งหา
เอา
เอาอยู่ท้องยาก็มีอีกว่าซั่นแม่นี่ว่า1 5อีกว่าซั่นเอา ตามแม่นี่ไปเบิ่งพี่น้องครับ
อันนี้7แม่นบ่ที่เป็นตัวเลขนี่
อยู่นี่ อันนี้เป็น5อันนี้เป็น7อันนี้ก็5เป็น7 5
เป็น75บ่
7 5อีกนี่ก็ได้
จะเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเบิ่งเอา
มือก็ห้า
แต่ว่านวลผ้ารวยเพิ่นเห็นเป็น3ไหม
3 5 7 5
ตัวเลขนะ
วันนี้ก็คือเลขแม่นี่เพิ่นไป
บูซาปูของเขา
เดี๋ยวจะเฝ้าเด้อ
บูชาปูเมื่อเช้านี่ครับ แต่แม่นี่เอา
ไปอยู่
อันนี้แม่นี่จุดธูปเมื่อเช้านี่ครับ
มีแนวทางมาให้เบิ่งเนาะค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำแม่นี่เนาะค่ะ
ได้ 581ครับได้หาเอา หายไปแล้วครับ581ครับอันนี้แม่นี่จุดธูปขอเมื่อเช้านี่ครับ
ห้า ยูทูบ โอ้
581นะครับเด้อสวยครับ581นะครับเด้ออันนี้คือ บ่แม่นเลขแม่นี่เห็นแม่นี่จุดธูปครับได้581ครับเพราะว่า
ไปบูชา
เลข
เช้านี่
บูชาเมื่อเช้านี่ว่าซั่นครับแต่ว่าเลขของแม่นี่บ่ทันได้เนาะแม่นี่เนาะ
บ่ได้ฝันจ้ะ
บ่ทันฝันบ่ทันเห็นว่าซั่นบ่
บ่ท่านเห็น
บ่ท่านเห็น
ทันเห็น
บ่จ้ะบ่เห็นท่านเห็น
แต่นี่เป็นเลขธูปค่ะแม่นี่เป็นผู้จุดเด้อค่ะพี่น้อง
ครับ
จุดบูชาเช้า
จุดบูชาปูมื้อเช้านี่แหละครับได้581ครับเอาจังไดพี่น้องก็ไปวิเคราะห์เอาเด้อครับเด้อ
จ้า อยู่หันแม่นี่ว่า
นั่นแม่เปียงเพิ่นเห็นดอกเพิ่นบอกเพิ่นแต่ว่าเหลียวไปมันเห็นอยู่
โอ้แม่แปงบอกว่าเห็นเลข5
7515บอก
เรียกแต่ผู้เห็นแต่ว่าเราเห็น15
แต่ว่าคันเรือไปจะคือจังเห็น7 5พุ่นละเนาะแม่
เออ
แม่นประมาณนั้น
เออ 7 7ก็งาม5ก็งามเด้หั่น
เอาแล้วแต่ผู้เห็นเด้อครับเด้อ
เห็นบ่คือกัน
บางคนเพิ่นก็สิว่า1กับ7มันอาจสิเป็นตูเดียวกันเนาะคล้ายๆกันเนาะ
แต่ว่า พี่น้องบ้านน้าอ่องเพิ่นเห็น15ครับพี่น้องอยู่ท้องยานี่แหละครับ
เพิ่นเห็นอยู่ท้องงา15แม่แปลงเราเคยโศกเคยหมานเนาะค่ะ
ครับเอาพี่น้องกับบาดนี้สิพาแวะไปทางพ่อจำพุ่นครับ เอาตอนนี้มาจากปูจากญาก็มาคุยกับพ่อจำเบิงมาหาเล่าเบิงครับ เอาสวัสดีครับพ่อจำครับเป็นจังไดน้อเมื่อนี้พี่น้องมายามหลายแม่นบ่ครับ
เมื่อนี้ก็พี่น้องทั้งบ้าน น้าอ่องน้าสินวลเพิ่นมา เพิ่นก็มีโชค มีโชคมีนี่ล่ะเพิ่นสลาดเพิ่นตั้งสลาด
เพิ่นสลาดซื้อเนาะ
คันแม่นเพิ่นสลาดซื้อเพิ่นไปเบิดทุกวัดน่ะแต่ว่าเพิ่นสิมาเอาเรียกอยู่นี่ประจำเพิ่นว่า
โอ้มาหาปูตลอด
เพิ่นมาจับ เอาอยู่บ้านอยู่นี่โลด
จ้าเพิ่นสิมาจับ
อันนั้นแม่นเรียกขึ้นเรียกลงกันนึงเพิ่นก็ถือคือเก่า เพิ่นว่าน่ะแต่ว่าเพิ่นสิไปหากินหาทานไปเบิดน้ำวัดน้ำว่า
เพิ่นเดินสายตลอดเนาะ
เดินซ้ายไป ผู้ละแสน
พ่อจำฝันดีบ่ล่ะครับ
เอาเมื่อคืนนี่ก็ฝันอยู่ ฝันว่าไปซื้อแล้วบ่เรียกว่าซั่น
เอา
ฝันว่าเพิ่นมาว่าให้ เรียก ก็ปกติว่าสิบอกใกล้ๆมื้อค่อยสิบอกบัดนี้ ก็เลยเขียนให้เพิ่นเบิดว่าสิบ่บอกว่าสิบ่ออกในคลิปนี่จังซี่นะ
<laughs> วันนี้เขียนแล้วก็สิได้บอกตัวพ่อจำ
บัดนี้ก็ได้เขียนให้เพิ่นมาเช้านี่
บอกโลดพี่น้องเพิ่นสิได้ทำบุญทำทานน้ำเฮาคำโชคกันหมานก็ได้ ครับ
จ้า จ้า
มันก็เฮาก็บ่ฮู้จักจักคนเนาะแนวมันเนาะ
ครับครับ
ก็บ่ฮู้จัก
พ่อจำก็
ก็เกี่ยว
สิให้ไว้เป็นแนวทางซื่อๆค่ะ
ก็เป็นแนวทางเนาะเดี๋ยวไม่เบิ่งเนาะ
ครับผมเอารอบพ่อจำเสียมาให้เด้อครับ อันนี้ ชุดนี่ชุดล่าสุดมันบ่พ่อจำฝันเมื่อคืนบ่ครับ
ฝันมาแต่หลายมื้อแล้วแต่ว่า
โอ้บ่ท่านบอกจักเที่ย
ตัวนี้แต่ต้องงวดเนี่ย
โอ้ 696นี่บอกพ่อจำ
แต่ต้องงวดมันก็แต่ต้องงวด
696
696
696ตั้งแต่ตองวดเด้อพี่น้อง
75 16 26 20เนาะค่ะ นี่แหละเลข พ่อจำฝันได้
มี
ไม่นี่บ่ตัวหนึ่งค่ะ
ก็ฝันลงมาเรื่อยๆเป็นบ่นี่เรียกนี่ซุ่ม
โอ้ลงมาเรื่อยๆเนาะค่ะ
มันลงมาเรื่อยๆแต่ว่าจริงแต่ต้องงวด อันนี้ก็เป็นเลขยามาบอกนี่
โอ้ 6 7 5เลขยา
โอ้เป็นเลขงาเนาะค่ะ 75
75 เลขยา คือ
16 26นี่มาจังไหนพ่อจำ
มันก็มีที่ไปที่มาอยู่ในนี่ล่ะก็บ่อยากเว้าหลายเนาะ
โอ้ครับ
โอ้จ้าจ้าบ่เป็น
ก็บ่อยาก
<laughs> ครับบ่เป็นหยังบ่เป็น
หยังค่ะ
ก็บ่อยากเว้าไปหลายมันก็
หยังครับ มีที่มาที่ไปอยู่ครับ
คือเพิ่นมานิมิตให้เฮาเห็นจังซี่ล่ะนิมิต
โอ้ครับครับ
จ้า
ฝัน คือเมื่อคืนนี่ก็เพิ่นก็มาบอกอีกบัดนี้ไปซื้อแล้วบ่เรียกว่าซั่นเมื่อคืน
จ้า
บ่ได้ซื้อแล้วเนาะตั้งแต่ว่าสิบ่ซื้อซั่นนี่
จ้า
ก็ หาซื้อจังซี่มันนั่นเพิ่นอยากให้บอกคนแต่ว่าตัวบ่ซื้อจังซี่นะความหมาย
ครับครับครับ
ก็สิให้ลูกให้เมียซื้อให้ลูกให้เต้าซื้อจังซี่ล่ะ
ครับผม
จ้า
เพิ่นว่าจังไดล่ะพ่อจำ เพิ่นว่าจังไดก็
อันนี้ก็
เพิ่นว่าจังไดครับ
เพิ่นมาบอกเมื่อคืนนี่ว่าไปซื้อเลขไปว่าซั่นเพิ่นมาบอกเมื่อคืน
อืม
เพิ่นบอกซื้อตัวใดล่ะพ่อจำมัน
ไว้ก็อยู่ในนี่ล่ะเบิ่งเอาว่ามักตั้วใดจังซี่นะ
โอ แต่ว่าอยู่ในนี่ล่ะ
เลข
อยู่ใน
ติ
มันก็บ่หลายโตดอก
นี่ล่ะ อยู่ในนี่ล่ะ
นั่นสามตัวกับ696สองตัวกับ75 16 26 20เท่านี้เนาะค่ะ
ตัวนี้ก็เพิ่นมาบอกกันล่ะแต่ว่าตัวนี้ต้องเขียนเพราะว่าเลขทางเสียเพิ่นขึ้นเพิ่นลงบ่ก็เลยเขียนลงไว้ซื่อๆเนี่ย16 นี่
โอ้ โอ้เขียนขึ้นลงเอา
แต่ว่าตัวที่จริงเพิ่นมาบอกคือเพิ่นบอกตัวนี้
เพิ่นบอก26
26ค่ะ
ตัวนี้เพิ่นก็มาบอกล่าสุดเมื่อคืนเนี่ย
จ้าจ้าเอาฟังเอาเด้อพี่น้อง
นี่ล่ะ ก็ตามในความฝันเนาะตามนิมิตฝัน
ครับอันนี้เป็นความฝันเด้อครับพี่น้องพ่อจำเราฝันครับเราฝันได้เมื่อคืนนี่คือ20ครับ ซุมนั้นก็เป็นความฝันคือกันนะครับ
เป็นความฝัน
ฝันแต่ตองวดคือ
แต่ต้องว่าคือตัวนี้ล่ะเลข3ตัวนี่ล่ะ
696ครับ 696อันตองวดครับ
ก็ว่าที่ใกล้มือค่อยสิบอกแต่ว่าหมู่บ้านนี้เพิ่นเคยมาได้นำ
อ๋อครับ
บ้านนาหวัง
เพิ่นก็สิบ่มา
เพิ่นบ่มาอีกที่บ้านจนเรียกสิว่าวันที่2มันค่อยสิมาบัด
จนกว่าเลขสิออกครับ ครับครับเอา
ย่ำได้ก็ย่ำนั่น
ค่ะ
ครับ
คันเพิ่นมาแล้วคือก็คือได้ให้เพิ่น เพราะว่าเพิ่นก็มากินมาทานนำตลอด
ครับครับ
จ้า
ครับผม
หมู่แม่น เพิ่นก็ซื้อของมาให้มาอยู่มาถวายปู่ถวายย่างที่ล่ะ
เอาก็ ครับผมครับผมเอาขอบคุณพ่อจำหลายๆเด้อครับสำหรับแนวทางมื้อนี้ก็ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะที่ให้ พอจำให้แนวทางเนาะค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มีโชคให้มามีโชคมีลาภพวกกัน
นี่ก็คือ
FC ก็ได้เนาะ
ค่ะสาธุ
ครับผมครับ
เป็นแนวทาง
สาธุ
ผมส
ไป
ค่ะ
าธุครับเอา พี่น้องก็ฟังไว้เด้อครับเด้อเอาตามพ่อจำเฮานี่แหละครับนี่แหละครับก็มื้อนี้ส พาโชคมาที่บ้านหนองบัวบานมาบ้านพ่อจำก็ได้แนวทางไปฝากพี่ฝากน้องคือเก่าละครับ จังไดพี่น้องก็ให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผิดถูกอย่าว่ากันครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับพี่น้อง ให้พี่น้องลงทุนอย่างมีสติครับพี่น้องครับ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับที่เข้ามารับชมรับฟังครับ สำหรับงวดนี้ก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีกันทุกผู้ทุกคนให้รวยๆเฮงๆนะครับเด้อพี่น้องครับ ถูกใจก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ